อ่ะพี่แต้วขาช่วงนี้ทำอะไรอยู่บ้างคะพี่แต้วไม่ค่อยแบบว่าได้เห็นหน้าแบบอีเวนต์เลย
ค่าตาเหรอคะ
เออยังไงคะ
พบเจอได้ที่ยิมค่ะ
อ่า
ออกกำลังกาย
เขาเจอที่ยิม
ใช่ค่ะ
ช่วงนี้คือหมกตัวอยู่แต่ออกกำลังกาย
แล้วก็ถ่ายละครค่ะ
อ่าฮะ
ออกกำลังกายได้เต็มที่แล้วเลยเหรอ
yes ก็สลับสลับพบแพทย์
พบแพทย์บ้างพบยิมบ้าง
พบยิมไปเรื่อยๆใช่ค่ะ
หมอยังห้ามอะไรอีกไหม
เขาก็ยังให้แบบเหมือนbalance เนี่ยแหละค่ะไม่ใช้ร่างกายหนักมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่เราก็ใช้นะ
เราก็โอเค คือเรารู้สึกว่าบางทีถึงเราแบบจะป่วย แต่ว่าการที่ลุกได้ลุกขึ้นมาทำอะไรแบบมันก็เป็นการเหมือนทดสอบสมรรถภาพนิดนึง แต่ว่าเราก็ไม่ได้โอเวอร์เกินไปในการออก
เรียกว่าร่างกาย
ความยิม
กำลังกาย
กลับมาเกือบ100%ยังคะ
เออเกือบเกือบแล้วค่ะ80-90%ค่ะ
ความยิมนี่คือยังไงคะอาทิตย์หนึ่งสัปดาห์หนึ่งต้องกี่วันหรือว่าต้องขนาดไหน
ก็ประมาณแบบวันเว้นวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ประมาณก็จะประมาณ3 วันต่ออาทิตย์
วันไหนที่ไม่ได้ไปมันรู้สึกอึดอัดไหม
พันเนื้อพันตัว
มันขาดอะไรสักอย่างนึง
ไม่ไม่ค่ะ ก็ไม่อยากพูดอย่างนั้นแต่มันก็เป็นอย่างนั้น
อ๋อ
ค่ะใช่
บางคนก็คิดแบบคลั่งผอมแต่ว่าเราคลั่งออกกำลังกายอย่างนี้เหรอคะ
เออเรียกว่าเป็นการดูแลเราเชื่อว่ามันเป็นการดูแลตัวเองอย่างหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ใช่เรื่องรูปร่างแต่ว่ามันคือเหมือนแบบเป็นการแบบทำให้กล้ามเนื้อเรายังอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ค่ะ
อืม อืมอืม เน้นส่วนไหนพิเศษไหมคะ
ทั่วๆค่ะโทนนิ่ง ทั่วทั่วทั่วตัว
อืม
ตอนนี้แบบ happy กับรูปร่างกับ ที่เราแบบว่าดูแลตัวเองมาหรือยังหรือว่าต้องมีอะไรที่เรารู้สึกแบบ
เออ จริงๆคือจริงๆต้องไม่ได้แบบ main เพื่อรูปร่างขนาดนั้นถึงมันจะเป็นแบบ ผลพลอยได้อะไรอย่างเงี้ยแต่แต้วแบบอยากให้สุขภาพแต้วกลับมาแล้วก็ทำงานได้อย่างเต็มที่มากกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยโฟกัสไปที่เหมือนแบบไม่ใช่แค่การออกกำลังกายแต่แบบเป็นเรื่องทานด้วยนอนด้วยโดยเฉพาะเรื่องนอนเลยเพราะว่ามันก็คือช่วงที่เราแบบต้องการให้ร่างกายมัน
คน คนว่า
recover เลย
คนมักจะเบือนหน้าให้กับการออกกำลังกายพี่ต้าทำไงให้แบบรู้สึกว่าเรารักการออกกำลังกายอะ
บอกมาดิ
เอ่อ
เออบอก ขอเคล็ดลับหน่อย
บอกพี่เขาหน่อย
เคล็ดลับไม่ต้องคิดอะค่ะ
อ่า
ไม่ต้องหาเหตุผลเยอะค่ะว่าจะออกไปทำไมไปก่อน
อ่า ไปก่อนเหรอ
ไปก่อนเลยใช่
ผู้ชายมีเป็นแรงบันดาลใจหมายถึงว่าผู้ชายในยิม
ไปห้า
ผู้ชายหน่อยนะอ๋อ
อะไรอย่างเงี้ย
ผู้ชายในยิมในยิม
เอ่อ
มีแรงจูงใจ
มีแรงเออ
ไม่ไม่เพราะว่าเราไปเช้ามากไม่มี
อ๋อ
สิ่งมีชีวิตเลยยกเว้นเทรนเนอร์กับเรา
อ๋อ
อืมอาการเลยออกกำลังกายเยอะๆก็เลยแบบที่ผ่านมาก็มีการพูดว่าเอออยากมีลงมีลูกคือยังไงคะ
อ๋อ แล้วว่า ผู้หญิงหลายๆคนก็อยากมีเป็นเรื่องธรรมดาเนอะมันก็คือเหมือนเป็นประสบการณ์ชีวิตอย่างหนึ่งที่เรายังไม่เคยพบเจออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คิดว่าเป็น challenge อย่างหนึ่งที่ว่าถ้าเราแบบโชคชะตาจะพาเราไปถึงจุดนั้นมันก็เป็น challenge ใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เรามีฝากไข่ไว้
เออ
เออคิดถึงเรื่อง
ยัง
หลายๆคนเรื่อง
ก็คิดไว้ค่ะใช่ค่ะ
อันนี้เราคุย
ฝากแล้วหรือศึกษา
ก็ฝึกศึกษาค่ะศึกษาค่ะ
ปรึกษา แต่จะตัดสินใจไหมแต้ว
อืม
ก็ ถ้าตัดสินใจก็ไม่แปลกอะแต่ว่าเนอะเพราะถ้าเรามีความตั้งใจแบบนั้นมันก็เป็นหนึ่ง process ที่จะไปถึงตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ย
แต่งเลยไหมจะได้ไม่ต้องฝาก
<laughs> ขออืมอ้าว
เออ
เพราะว่าวัยเราก็แบบว่าไปกันแล้วไงหมากเหมิกเขาก็ไปแล้วใช่
เริ่มคิดได้ยัง เออเขาไปกันหมดแล้วเดี๋ยวย่ากัน
มันเป็นสิ่งที่เราไม่สามารถกำหนดเองได้ค่ะมันหลายๆองค์ประกอบเนาะ
เหมือน
เออ
คือหมายความว่า
หลายคนก็รอฟัง
เออรอ
รออีกคนนึงมาแบบกำหนดให้ด้วยหรือว่ายังไงคะ
เอ่ยปาก รออีกฝ่ายเอ่ยปาก
เออก็มันก็เป็นตามไปตาม process ค่ะหนึ่งสองสามสี่ไปเรื่อยๆต้อง
เริ่มมี sense บ้างยังว่าแบบ เอ๊ะจะเซอร์ไพรส์เราอะไร
ไม่มีค่ะไม่มีค่ะ
ไม่มี sense เลยเหรอ ปกติเรามี sense อะไรแบบถ้าสมมติเขาจะทำอะไรให้เราเราจะมี sense
Six Sense
เออ
ไม่มี
ไม่มีเลย
ไม่มี
มันเป็นคนไม่ค่อยมี sense เท่าไหร่
เออ
พร้อมไหมคะพร้อมไหมคะ
งั้นแสดงว่าคุณแสดงจะต้อง
อะไรนะคะ
พร้อมไหมคะ
พร้อมไหมคะ
สำหรับการถ้าเกิดเขาขอให้มาแต่งงานจริง
ไม่ทราบเหมือนกันค่ะก็ต้องค่อยๆดูไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เขาเป็นคนชอบเซอร์ไพรส์ไหมแต้ว
เออ ก็ไม่ขนาดนั้นนะคะใช่ค่ะ
มิวเขานำไปสองแล้วนะ
เออมิวก็นำไป
อะไรนะ
มิวเขานำ
มิวนำไปลูก
สอง
ไปสองแล้วนะ
มีลูกสองคนแล้วมิวอ่ะ
ไม่เป็นไรเราไม่ใช่แข่งขันกันเนาะ ไม่ได้แข่งอะไรกันไม่เป็นไรให้นำไปเลยสี่ห้าก็ได้แล้วแต่เลยใช่ค่ะ
เออ แต่ก็ยังไม่สามารถตอบตัวเองได้ว่าตัวเองพร้อมหรือยังที่จะแต่งงาน
อืมใช่ค่ะมันก็คือสิ่งใหม่อ่ะหมายถึงพอเราจะเข้าไปสู่อะไรที่เรายังไม่เคยอ่ะเราก็ไม่สามารถที่จะแบบพร้อม
เออ
มันก็ยังมีความแบบ กังวลหรืออะไรหลายๆอย่างเนาะไม่ใช่แค่เรื่องนี้กับทุกเรื่องอ่ะ
อ่า
ก็เปรียบเทียบให้เห็นภาพว่าเราก็คงไม่ถึงกับมาค่ะ ready I'm ready ขนาดนั้นมันก็ต้องแบบชั่งใจไป
เออไม่ใช่ ใจนิด
จริงๆความ
เรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นึง
พร้อมของเราต้องขึ้นอยู่กับอะไรบ้างอะคะใจมันถึงจะแบบโอเคละ
ก็หลายอย่างค่ะอย่างเช่นแบบว่าคุณแม่ครอบครัวการทำงานความคิดอารมณ์ของเราหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะความลงตัวหลายๆอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่หลายคนอาจจะมองว่าแต้มคือพร้อมทุกอย่างแล้วนะหรอเออแต่ในสายตาที่คุณมองเข้าไปอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ก็ปกติเนาะทุกอย่างเราก็จะมองว่า
ทั้งเรื่องเออ
คือเราก็พยายามจะโชว์สิ่งดีๆด้านดีๆให้กับโลกเห็นตามวิถีโซเชียลใช่ไหมคะเออแต่จริงๆเราก็ต้องไม่มีใครรู้ว่าแต่ละคนต่อสู้กับอะไรบ้างข้างใน
อ่า อะไรบ้าง
แต่ถือว่าตอนนี้
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นี่ไง
happy
Happy as much as possible ในทุกๆอย่างก็พยายาม happy กับทุกๆอย่าง